สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผม ผมโค้ชอั้นนะครับผมจากช่อง Eat Sleep and Trade เรามาเจอกันวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีตามเวลาประเทศไทย เนื่องด้วยเมื่อกี้ผมอัดไลฟ์สดไปแล้ว อินเทอร์เน็ตมันไม่สามารถที่จะมีความไวเพียงพอที่เราจะเจอกันแบบ เรียลไทม์เนาะ ผมก็เลยเลือกตัดสินใจสงสัยคงต้องเป็นการอัดคลิปนะครับ เป็นคลิปแชร์มุมมอง เอ่อ ในการ ในการอภิจารณาในการเข้าเทรดแล้วกันนะครับผม ถ้า ถ้าผมอัดคลิปไปแล้วเนี่ย สงสัยตรงไหน ให้เพื่อนๆทิ้ง อ่า คำถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่าน แล้วก็จะมา เขาเรียกว่าอะไร จะมาตอบให้ ที่ผมไลฟ์ไม่ได้ต้องตอบก่อนว่า คือตอนนี้ผมอ่ะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ พาแม่มาหาหมอทุกๆสามเดือน จะเป็นทุกๆสามเดือนอ่ะ ที่ผมจะต้องพาเขาไปหาหมอ เพราะฉะนั้นการไลฟ์ของผมมันจะหยุดอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งจะหยุดสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะนะครับ ในสามเดือนเนี้ย กราฟทองต่อเนื่องจากวันศุกร์นะครับ ที่เราที่เราได้วิเคราะห์กันไว้เนาะว่าถ้าใครอยากจะเล่นหน้าบาย คือ คือยังไง ถ้าต้องการบาย ผมก็บอกแล้วว่ากราฟฟิโบตรงนี้ปึ้ง ยาวมาถึงตรงนี้ ปึ้ง ไม่ควรหลุด สามสิบแปดจุดสอง ของฟิโบ ถ้าจะบายนะ กับ ยี่สิบสามจุดหก ที่ผมไฮไลท์ไว้ก็คือมันจะอยู่โซนประมาณนี้ ผม สามสิบแปดจุดสอง อ่ะเดี๋ยวผมกางกางฟิโบไปไปด้วยเลยแล้วกัน เพื่อนๆจะได้ดูประกอบไปด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมกางฟิโบไปอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวกางให้เพื่อนเห็นหน่อย อ่า ผมมองว่า ถ้าเขาไม่หลุดราคา ยี่สิบสามจุดหก ตรงเนี้ย มันจะเป็นการย่อตื้นนะครับ มันสามารถที่จะกลับขึ้นไปเป็นเขียวได้ อันนั้นที่ผมมุมมองไว้สำหรับหน้าบาย แต่ถ้าหลุด ผมบอกเพื่อน ถ้าหลุดลงมา สามสิบแปด ตรงนี้มันก็ลึกไปละ ใช่ไหม ถ้าหลุด ราคา สองศูนย์สามศูนย์ รู้สึกผมจะอธิบายไว้เนาะ ราคาที่ ยี่สิบสามจุดหก เนี่ย ถ้าหลุดผมมองว่าควรน่าจะคัดทิ้ง แล้วไปตั้งหลัก ตรงโซนล่างนี้ โซนไหน โซนที่ผมให้ตีกรอบไว้ตรงนี้ไง เออ ถ้าเขาหลุดลงมา แล้วเขายืนลงไม่ได้ มัน มันอาจดีกลับ ถ้ามันดีกลับเราก็พอเล่นจังหวะหน้าบาย แต่ถ้าเป็นแท่ง ตอนนั้นที่ผมบอกว่าถ้าเป็นแท่งแดงเต็ม แล้วลงมายืนอยู่ในกรอบได้นี้ ตรงเนี้ยเราเรียกว่า fake out นะครับ ก็คุยกับพี่เอกไปแล้วว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น fake out ทันที มีโอกาสที่เขาจะลงต่อ อันนั้นคือมุมมองที่เราวางให้สำหรับหน้า buy และจุดที่ผมให้ buy ก็คือ สามสิบแปด ไม่เกิน สามสิบแปดจุดสอง เนาะ แล้วโซน ยี่สิบสามจุดหก นั่นคือโซนแรกที่ ที่เรา ที่เรามองว่าจะให้เล่นหน้า buy เนาะ คือราคานี้ อ่า เป็นการย่อตื้น ผมมองว่าเป็นการย่อตื้น แล้วเขาพร้อมที่จะขึ้น ถ้าหลุดลงมาตรงนี้ ผมบอกให้ stop loss ไปเลย แล้วก็มาดอรอดักเอาโซนนี้นะครับ ถ้าใครจะ buy หลุดกรอบ มาตรงนี้ stop loss อันนั้นแผนเมื่อวันศุกร์ที่เรามองนะครับว่ามันยังไม่ได้เกิด เขาเรียกว่าเรายังไม่รู้หรอกทางขวาว่าเขาเกิดอะไรขึ้นนะครับ สุดท้ายวันนั้นวันศุกร์เขาทิ้งลงมา อ่ะขอโทษวันจันทร์เขาทิ้งราคาลงมาแล้วก็ถอดไส้ต่อ ถอดไส้ขึ้นไป อีกวันหนึ่งถอดไส้ขึ้นไปนะครับสำหรับหน้าบาย แล้วก็สำหรับคนที่จะเซลล์ ผมก็มองว่าถ้าใครจะเล่นหน้าเซลล์ห้ามหลุดปลายไส้นี้ ห้ามหลุดปลายไส้นี้ แผนของเราเมื่อวันศุกร์นะครับ ให้ไปรอ sell โซนโซนปลายไส้นี้ ใช่ไหมครับ ให้ sell stop loss หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้ จุด stop loss นะครับ ที่ผมให้ประเมินไว้ตรงนั้น เมื่อแผนของวันศุกร์เนาะ อ่า ผมบอกว่าชุดนี้เขาเป็นการพักฐาน เพื่อนๆสา- สามารถเล่นทั้ง buy ทั้ง sell ได้ จุดเข้ารอบ เราก็บอกค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ชัดเจนนะ แล้วมีตัวไหนที่มายืนยันการันตีเราบ้างนะครับ ใน ในการที่เราจะเข้าเทรดด้วยอะไร Stone Tactic ไงครับ อ่า Indicator Stone Tactic นี่คือ อ่า ถ้า Day วันนี้ Day เห็นไหม วันนั้นมันยังไม่ ไม่ ยังไม่ได้ยืดเยื้อขนาดนี้ Day อยู่โซนนี้ sell ก็น่าจะได้เปรียบบ้างนิดหน่อย แต่ผมมองว่า เอ่อ มันเล่นได้ทั้ง buy ทั้ง sell อ่ะ มันก็ไม่ได้ น่าจะ น่าจะแบบ มีอะไรที่มันแตกต่างมากเกินไปนะครับ ส่วนที่เราประเมินวิเคราะห์กันมานะครับ ด้วย Stone ก็ดี ถ้าเพื่อนไปดู time frame เล็กลงไป เพื่อนจะได้เจอจุดที่จะ buy แล้วก็จุดที่จะ sell ด้วยในโซนไหน โซนที่มันเป็น overbought กับ oversold ไงนะครับ คือโซนพวกนี้ โซนที่มันอยู่ข้างล่าง โซนที่มัน oversold ขึ้นไป overbought ขึ้นไป อันนี้ oversold อยู่ข้างล่างขายมาก ใน time frame เล็กเพื่อนจะเห็นชัด เพราะผมอะดูตามตามไล่แต่ time frame อะไรนะ สี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ไล่ step นี้มา แล้วจุดที่เข้าตรงนั้น จุดที่สวยตรงนั้น เป็นจุดใน time frame เล็กที่เป็น overbought และ oversold ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนเราไปใช้ได้ เอาไปดูได้ เอาไปเมินได้ก่อนเลยนะครับ มันไม่ได้ผิดจากแผนที่เรา เราได้มองกันไว้เลยนะ ว่าเราจะเล่นอะไรยังไงนะครับ เพราะมันเป็น มันเป็นโซนพักฐานเนาะ เราก็มองว่ามันจะเล่นยาก จุดที่เราประเมินตั้งแต่แรก ที่เราเคยเกิดมาอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังไม่ชัดเจนอ่ะ เพราะเป็นโซน sideway เนาะ ก็คือ ตัวนี้ ปลายไส้นะครับ ปลายไส้เทียนเนี่ย ไม่รู้อ่ะทำไมเขาต้องทำมาให้มันหลุด ผมก็เลยมองว่าถ้าปลายไส้เทียนหลุดมาแล้วเป็นแท่งเขียวเต็มเนี้ย ผมก็มองว่าในตลาดเนี่ยเขายังให้ทุกคนเล่น buy ตามนะ ใช่ไหม กะให้ตาม buy ขึ้นไปเลย หลายเพจ ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน กูรู้หลายคนไล่ตาม buy ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ผมอะเมื่อวันศุกร์ผมทักไว้แล้วว่า คุณห้าม buy ห้ามไล่ buy ตามเลยนะ นั่นคือหายนะ คุณต้องย่อ ย่อมาที่เท่าไหร่ ยี่สิบสามจุดหก ของ Fibo ผมบอกแล้วว่าตี Fibo ยังไง แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ให้เข้าก็คือกรอบของราคานะครับ กรอบของราคาที่เราให้ตีกันไว้ตั้งแต่วันศุกร์ นะครับ นี่แหละเป็นจุดที่เราจะเข้า action กัน สำหรับหน้า buy สำหรับส่วนหน้า sell ผมก็ให้ที่ปลายไส้ของ แท่งเทียนที่เขายาวที่สุด เห็นไหมเล่นอยู่ในกรอบ อันนี้ยังเล่นอยู่ในกรอบอยู่เลยนะ เขายังไม่ได้ไปไหนเลยนะ อืม นะครับ มันก็ยังอยู่ยังอยู่ในกรอบ จนกว่าเขาจะเริ่มมีฟอร์มอะไรบางอย่าง ที่ผมพอเริ่มจะมองเห็นนะครับ แล้วว่าเนี่ย มันจวนน่าจะใกล้จบแล้วนะ เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้เพื่อน เพื่อนนักลงทุนดูดูให้ดีนะ ผมเอาฟิโบทิ้งก่อน ผมเริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่าง นิดๆหน่อยๆนะครับ คือเขาลงมาทดสอบ แนวกรอบนี้ที่เราตีกันไว้ที่เราเล่นกันไว้เนี่ย หลุดไม่ได้สัก สักวันเดียวเลยนะ แท่งวันจันทร์ ไม่หลุด วันอังคารขึ้นไปทำไส้ถอดมาปุ๊บ เสียทรงการลงก็ไม่สวยแล้วเห็นไหม แท่งของเมื่อวานดันขึ้นไปเคลียร์ไส้บน แพทเทิร์นการลงก็ไม่สวยละ ใช่ไหม เขาก็พยายามดันลงมา วันนี้ทั้งวัน ลงมาสุดท้ายเป็นไง ไม่สามารถหลุดกรอบได้ เห็นไหม พอมันไม่หลุดกรอบ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป โมเมนตัมอ่ะ ผมมองว่าพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ จะเล่นได้ต่อ นอกจากถ้าเขาจะไม่ขึ้น เขาจะต้องทำแพทเทิร์นไหน ถ้าเขาไม่ขึ้น สมมติเขาจบแบบนี้เลยนะ สัญญาณแรกคือหนึ่ง เขาจะต้องไม่ทำไส้ใหม่ ขึ้นไปแตะได้เสมอได้ แล้วก็ต้องลงมาเคลียร์ไส้ตัวนี้ จะเป็นแพทเทิร์นการลง อันนี้แค่พักฐานต่อด้วย Elliott Wave เดี๋ยวเราค่อยมานับ Elliott Wave ต่อนะครับ ด้วย Elliott Wave อะไร นี่ทำ A แล้วตัวนี้เป็น A น้อย A น้อย B น้อย ขึ้นทำ C น้อย แล้วก็จบ B เอา B ใหญ่แล้วกัน จะได้เขียนเงี้ย จบ B ใหญ่ แล้วก็จะลงมาทำ C อีกรอบหนึ่ง ถึงจะจบไซเคิลเขา แล้วถึงจะกลับเป็นเทรนขาขึ้น นะครับ นี่คือโครงสร้างนะครับ ถ้าเป็น Elliott Wave เราจะนับประมาณนี้ เราจะนับได้ประมาณนี้ เห็นไหมว่า ถ้าเขาจะลงที่ผมบอกว่าถ้าเขาจะลงหนึ่งห้ามเคลียร์ไส้บน สอง ต้องลงมาเคลียร์ไส้ล่างนะครับ มันก็อยู่ในเลนที่ค่อนข้างวิ่งกว้างอยู่นะ เพราะฉะนั้นผมถึงมองว่ามันไกลขนาดนี้ โอกาสที่พรุ่งนี้เขาจะลงต่อ ผมเลยบอกว่าอาจจะยากหน่อย ถ้าเขาจะต้องมานั่งเคลียร์ไส้นะครับ ก็เลยมองว่าเขาอาจจะย่อ แล้วก็ขึ้นต่อ ย่อแล้วก็ลองมาดูตัดราคานี้ หรือไม่รอจบปุ๊บเพื่อนจับฟิบโบวัดนี่ ถ้าถอดไส้ลงมาสมมติเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวสมมติ เพื่อนจะได้วัดได้ถูก ถ้าขึ้นมาปุ๊บ อ่ะเอาทรงนี้มาจบตรงนี้ แบบนี้ ฟิบโบจะวัดยังไง ถ้าเขาย่อ เราเอาราคาปิดกับราคาไส้ข้างล่าง แล้วก็ดูว่าย่อลงมาเท่าไหร่ ยี่สิบสามจุดหก ผมมองว่าตรงนี้สัดส่วนนี้สวย ถ้าเขาจะย่อตื้นควรไม่เกิน สามสิบแปด เอ่อ ยี่สิบสามจุดหก เนี่ย ถ้าหลุดมาเนี่ยเพื่อนต้องเออาจจะต้อง stop loss นะ แล้วค่อยมารอหาจังหวะด้านล่างอีกทีหนึ่งนะ ในโซนแนวนี้นะสำหรับใครจะเล่นหน้าบายพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้กราฟมันยังไม่กราฟเขาเรียกว่ากราฟมันยังไม่เฉลยอ่ะขอโทษ กราฟมันยังไม่ได้ไม่ได้ปิดแท่งอ่ะ เพราะฉะนั้น เราก็อิงตามนี้ก่อนนะครับ ว่าวันนี้ถ้าเราอ่านอารมณ์แท่งเทียนจากเมื่อวาน ขึ้นไม่ได้ แรงอันนี้คือแรง อันนี้คือแรงเซลล์ที่กดลงมา เป็นเส้นสีแดงดีกว่า เขาขึ้นไปก่อนแล้ว เขียวขึ้นไปก่อนแล้ว แล้วก็แรงเซลล์ที่เยอะ เยอะ ต่อเนื่องมาด้วยอันนี้ ปึ้ง เยอะ เยอะมากขนาดนี้ แล้ววันนี้ดันกลับขึ้นไปเป็นเขียวอ่ะ ถอดไส้ขึ้นไป แล้วก็เป็นเขียว เพื่อนว่าขึ้นไปแค่นี้ แรงซื้อกลับอ่ะ มันมหาศาลขนาดไหนนะครับผม แรง แรงขายอ่ะ สะสมอยู่สองวันอ่ะ อ่ะ ผมตีให้เห็นอย่างนี้ และนี่คือไส้ ปึ้ง เพื่อนพอเห็นไหม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดูนะ เนี่ย ไส้เนี้ยถึงราคาปิดเนี้ยถึงราคาเปิดปิดนี่เปิดนี่ แล้วก็ไส้เทียนอยู่เท่านี้ นี่คือแรงขายที่เขามี นะครับที่เขามีแล้วเขาเทลงมา แต่เขาไม่ทำไมเขาไม่ลงต่อในเมื่อแรงขายที่เขาบอกว่ามันเยอะขนาดนั้น ไม่ได้ลงแล้วกลับถอดไส้ขึ้นไปวันนี้แล้วไปปิดเขียวเพื่อนว่าแรงซื้อเขาเยอะขนาดไหนเขาดันขึ้นไปได้ขนาดนี้ แล้วพลังมหาศาลขนาดไหนดันกลับขึ้นไปเขียวได้อะ เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้เราจะมองอะไรต่อล่ะโมเมนตัมมันก็ต้องควรจะต้องเป็น buy ต่อไหม เออแล้วเราจะ buy follow buy ตามเลยไหมอันนั้นเราต้องมานั่งดู กันอีกทีว่าพรุ่งนี้เขาจบแบบไหน ถ้าเขาจบ ขึ้นไป ถ้าเขาจบขึ้นไป ปึ้งดันขึ้นไปแล้วนะแล้วถอดไส้กลายเป็น แท่งเทียนน้อยอย่างเงี้ยเป็นครึ่งแท่งอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ดีงามนะอันนี้ต้องบอกเลยไม่ดีงามเท่าไหร่ เพราะว่าแรงซื้อแรงขายเริ่มแสดงว่าแรงซื้อเยอะเหมือนกันแรงขายก็เยอะเหมือนกันกดลงมาได้ขนาดนี้ นะครับ โมเมนตัมมันก็จะบอกว่ามันจะออกข้างอีก เขาก็จะยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆ แค่นั้นเอง การการใช้เนื้อเทียนไส้เทียนมาประเมินมันอาจจะไม่ได้ มันอาจจะไม่ได้แม่นยำมากขนาดนั้นถ้ามันอยู่ในช่วงพักฐานแล้วก็ไซด์เวย์ นะครับ อันนี้เราต้องตามต่อนะ แต่แผนการเทรดหรือว่ามุมมองในมุมมองในการเทรดของผมอะ ผมมองไว้แบบนี้ ถ้าเขาปิดแท่งเขียว ผมก็มองว่าเขามีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ เป็นแท่งเขียวเต็มนะ ขอไส้ด้วย ต้องขอไส้หน่อยเดียวต้องปิดแบบนี้นะ ปิดแค่นี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ขึ้นต่อ แค่นั้นเอง ผมมองไว้แค่นี้เองก็คือถ้าเกิดเขาปิดได้แบบนี้พรุ่งนี้มีโอกาสขึ้นต่อ นะครับ แค่นี้ทองคำไว้เท่านี้นะเพราะว่ามันไม่สะดวกจริง แล้วก็ไลฟ์สดอาจจะไม่ได้เจอกันจริง วันศุกร์ก็อาจจะไม่ได้เจอกันนะวันศุกร์ก็อาจจะต้องเป็น เป็นการอ่านกราฟเป็นคลิปไปให้อย่างนี้แหละ แต่ผมจะอัดเร็วกว่านี้ ผมคิดว่าอินเทอร์เน็ตมันใช้ได้ก็เลยคิดว่าจะไลฟ์สดมาเจอกับเพื่อนๆและอ่านกราฟไปพร้อมกัน วิเคราะห์ไปพร้อมกัน แต่ว่ามันไม่ได้ อินเทอร์เน็ตมันไม่พอ speed มันไม่พอนะผมผมใช้ใช้เราเตอร์ไงเราเตอร์ใส่ซิมอ่ะ แล้วสัญญาณแถบนี้ตอนแรกที่นี่ผมว่าก็มีตั้งสามเสานะ แต่ด้วยเหตุอะไรบางอย่างมันก็เหลืออยู่แค่สองค่ายแล้วก็ทำให้สัญญาณมัน drop ลงไป เมื่อก่อนแรงมากสามารถใช้ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็เจอกันแบบนี้ไปก่อน เราสะดวกแบบนี้เราก็ใช้แบบนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวันศุกร์อาจจะอาจเป็นคลิปมาให้ แต่อาจจะอัดให้รอบบ่าย อาจจะอาจเป็นคลิปรอบบ่ายให้เพื่อเพื่อนไปวางแผนในเทรดตอนเย็นแล้วกันนะครับ น่าจะน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าตอนนี้ ตอนนี้จุดเข้ามันเลยไปหมดละ ผมตั้งใจมาชนตอนตลาดอเมริกาเปิดแล้ว แล้วก็อธิบายให้เพื่อนไปเลยเอากราฟ day แล้วก็ถ้าเพื่อนจะลงไปเทรดลึกกว่านี้ ผมเน้นย้ำให้เพื่อนหนึ่งพอเราอ่านแท่งเทียน day แล้วดูแรงเสร็จแล้วสองถ้าใครเป็น Elliott Wave นับ wave เลยนะครับ นับ wave ต่อไปเลย ถ้าใครไม่เป็นให้เพื่อนตีโซนนะครับ แล้วก็ใช้ Stone Indicator เป็นจุดที่เราจะเข้าต้องโซน Overbought กับ Oversold เท่านั้น หลังจากที่เรารู้แล้วว่ากรอบมัน sideway pattern เขาไม่ทำ pattern การลง ให้เพื่อนตีกรอบแล้วก็ แล้วก็ดูโซนของอ่า Stone Tactic นะครับ Overbought Oversold เป็นจุดที่เพื่อนจะเข้า sell แล้วก็เข้า buy นะครับ ไปใช้ได้ ผม test ผมประเมินแล้วว่าใช้ได้แล้วเพื่อจะได้รอด้วยว่า เฮ้ย ถ้ามันยังไม่ยังไม่เข้าอยู่ในโซนของ Overbought หรือ Oversold เนี่ย เพื่อนก็ใจเย็นไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเขาทำให้เราเห็นกราฟวิ่ง sideway แต่แต่ Stone ลงมาข้างล่างซะอย่างนั้น ทั้งที่กราฟออก sideway นะ Stone ลงห้อยมาข้างล่างเพื่อให้คุณจะ buy อ่ะเดี๋ยวคอยเขาก็จะทำแบบนี้แหละ เดี๋ยวคุณก็จะได้ได้เจอที่มันมันเป็นโซนที่ oversold ใน Stone อ่ะ แล้วก็ไขว้กัน แล้วคุณก็ได้กุดเข้าในจังหวะที่เขาพักฐานแล้วพร้อมจะขึ้นต่อ ในจุดนั้นเพื่อนๆก็ลองไปไปไปสังเกตดูเนาะวันนี้ก็คงไม่สะดวกเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันศุกร์คงเป็นคลิปสั้นๆให้แต่จะอัดให้เร็วกว่านี้นะครับ และอาจจะเตรียมตัวให้มากกว่านี้ คือ เจาะลึกลงไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ ตอนนี้กราฟมันเฉลยไปหมดแล้วอะไม่สนุกแล้ว มันไม่ท้าทายกับตัวผมละ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันศุกร์แล้วกันนะครับ วันนี้โค้ชอั้นต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นแล้วก็เพจ Eat Sleep and Trade แล้วก็เพจ Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้นด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้น เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ